นั่ง ชุมนุมอยู่ทุกวันนี้ พี่น้องมี อนาคตที่แจ่มใสไหม พี่น้องมีเงินเดือน พี่น้องมีครอบครัว พี่น้องมีลูกมีหลาน สิ่งหนึ่งที่พี่น้องทุกคนต้องระวังคือยาเสพติด ยาเสพติดนั้นเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆกัญชานั้นเป็นยาเสพติด ที่เขาบอกว่ากัญชาดีนักดีหนา ผมก็บอกว่ากัญชามันมีทั้งข้อดีและมีทั้งข้อเสียแต่ทำไมคุณไม่ออกกฎหมายควบคุมกัญชาใช่ไหมครับที่เห็นทุกวันนี้กัญชาเปิดขายกันตามตรอกซอกซอยใช่ไหมว่าอาจจะถึงขายมวล พันลำกันขายข้างทางใช่ไหมเยาวชนในข่าวอายุ 14-15 ติดกัญชางอมแงม พี่น้องครับเหตุผลเพราะกัญชานั้นไม่ได้ผ่านกฎหมายที่สภาแต่ใช้เพียงประกาศกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเรื่องจากนี้ พี่น้องทุกคนต้องระมัดระวังกัญชาซึ่งจะแทรกซึมเข้าไปในสังคมในเยาวชนในครอบครัวพี่น้องมีลูกพี่น้องมีหลาน พี่น้องคิดได้ครับถ้ากัญชาดีกัญชาก็ต้องมีการควบคุมบุหรี่ยังมีเขียนไว้ที่หน้าปากซองว่าอันตรายเหล้ายังมีเขียนไว้ว่าดื่มมากๆไม่ได้ ขาย ที่ปั๊มน้ำมันไม่ได้บุหรี่เหล้าขายใกล้โรงเรียนไม่ได้แต่กัญชามันขายได้หมดเลยพี่น้อง พี่น้องครับทุกคนถ้าเห็นด้วยกับผมชูมือขึ้นมาหน่อย ชูมือขึ้นมาหน่อยเลยครับ เอาเว้ย ถ้าพี่น้องชูมือให้ผมเห็นชัดๆเดี๋ยวผมแจกเสื้อหน้าปากซอย ผมยังไม่เห็นเอาเห็นแล้วเห็นแล้วเยอะแล้วโอเคตรงนั้นครับบริเวณแจกเสื้อผมหน้าปากซอยผมไม่ได้มาว่าจ้างผมไม่ได้มาแจกเสื้อเพราะจะให้ท่านไม่ลงคะแนนหรือลงคะแนนสิทธิในการลงคะแนนล้วนเป็นของท่านเป็นของท่านแต่ผู้เดียวผมไม่ได้มีสิทธิ์ไปชี้นำแนะนำหรือบอกให้ท่านไม่เลือกหรือเลือกท่านมีวิจารณญาณเอาเองว่าพรรคใดที่นำกัญชายาเสพติด เข้ามาในสังคมไทยเดิมนั้นกัญชาเป็นยาเสพติดและยังพิจารณาใน170ประเทศทั่วโลกว่าเป็นยาเสพติดสหประชาชาติยังให้ กัญชาเป็นบัญชีในยาเสพติดอยู่ ดังนั้นพี่น้องครับวันนี้มารับเสื้อมารับเข็มกลัดมารับ สติกเกอร์จากชูวิทย์หน่อยใครรับจากชูวิทย์ไปเก็บไว้เถอะครับก็ขอให้ร่ำขอให้รวยคิดอะไรก็ขอสมปรารถนาจะเลื่อนตำแหน่งจะขึ้นเงินเดือนก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนา
แต่เดี๋ยวให้คุณชูวิทย์ดื่มน้ำสักครู่นะท่านผู้ชมฮะ ร้อนนะอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะฮะวันนี้นะ เดี๋ยวคุณชูวิทย์จะเดิน แจกในส่วนของเข็มกลัดและก็อุปกรณ์ต่างๆต่อนะท่านผู้ชม
ได้ตัวเดียวต้องมาอีก
แจกเสื้อนะฮะ
ต้องมาอีก ครับขออันนี้ครับ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้โหขอบคุณครับ ได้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 
ป๋าครับขวามือครับขวามือครับป๋า
ได้ ใจเย็น ขวามือครับขวามือเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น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  ใจเย็นอันเดียวอันเดียวไปก่อนก็ต่อเลย ต่อคิวเข้ามาเลยครับ
ดูนะท่านผู้ชมฮะดูเสื้อคุณชูวิทย์นะฮะโอ้โหอากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนนะท่านผู้ชม
ต่อต้านนะ ต่อต้านนะต่อต้านนะ มาใจเย็นโอ้ใช่สวยนะ ได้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  อันนี้ไม่โดนอะไร โอเค เดี๋ยวกัดได้เดี๋ยวนี้ไปก่อน ใหญ่ๆเลยเอาให้ไปติดหน้าบ้านแล้วกันโจรไม่ขึ้นนะเอาเข็มกลัดไป ได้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  ได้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  เข็มกัดด้วย โปรต่อต้านเสื้อยืดอยู่ข้างหน้าครับเสื้อยืดอยู่ข้างหน้าพี่น้อง